สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูฉัตรแป้นนะคะสำหรับวางพระ 9 นิ้วค่ะ มาดูขนาดคร่าวๆกันนะคะ มีฉัตรทั้งหมด 9 ชั้นค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ค่ะ ฐานอยู่ที่ประมาณ 15 นิ้วนะคะ ความลึกของพระที่เราจะวางอยู่ประมาณ 8 นิ้วนะคะ ความลึกของสินค้าก็ประมาณ 9 นิ้วกว่าๆค่ะ ช่องว่างระหว่างฉัตรกับพื้นนะคะ ก็อยู่ที่ 22 นิ้วโดยประมาณนะคะ และความสูงรวมของสินค้าก็บวกขึ้นไปนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 37 นิ้วนะคะ คร่าวๆอาจมีบวกลบนะคะ ในแต่ละรอบแต่ละรุ่นบางทีมาก็ไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆนะคะ ฉัตรแป้นมีหลายขนาดนะคะ ลูกค้าก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ เลือกให้เหมาะสมกับขนาดของพระพุทธรูปที่เราจะวางนะคะ จะได้พอดีแล้วก็สวยงามค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าทักทายสอบถามกันได้นะคะ LINE แอดร้านค่ะ @saphanboon109 ค่ะ ดูรายละเอียดสินค้าที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะสะกดตามนี้ค่ะ www.saphanboon109.com ค่ะ